เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับเขายืนเก่งอยู่นะครับว่ายังไงนะ เราลองนะครับ เดี๋ยวเอ้ยมึงต้องไหว้ก่อนดิต้องไหว้ก่อน
ให้เนื้อทำเหี้ยเชฟก่อน
ไหว้เนื้อก่อน
เอาอีกแล้ว
สวัสดีครับ
นะครับ
นับโอกาสต่อจากนู้นไป
จากนี้
เรามาพับกบ
พบกับ
ร้านซูชิที่เราจะมากินวันนี้คือร้าน
ยามาดะฮะมันชื่อเชฟยามาดะ
ยามาดาอะไรชื่อเต็ม ยามาดาอะไร
ลืม ยามาดะเซโกะ
ยามาดาเซ
ใครวะ
ดาราเอวี
เอาอันนั้นอะไรพี่เหรอ เรามาดูกันนะครับผมว่าร้านนี้มีอะไรพิเศษหรือมีอะไรธรรมดาธรรมดาเท่าไหร่วะ
ธรรมดา35
พิเศษ
40
ไอ้เหี้ยนั่นอาหารตามสั่งนะครับผมไม่ใช่นะครับผมลองไปดูกันว่าเราจะกินอะไรกันนะครับผม
ไปดูกันดีกว่าฮะ
มาถึงแล้วนะครับผมการร้านเป็นไงบ้าง
กับร้านดีดีดีดูสไตล์ซากุระเยอะ
ดมพี่ลองดมดิหอมไหมลองดมดอกซากุระหอมไหม
เลียเลยเลียเลยเลียเลย
เทียบ หอมไหมหอมไหมหอมไหม
สกปรก หอมหอม หอมหอมเหี้ย
อันนี้ชาอันนี้ชา
อ่า
อันนี้เนียบกิน อันนี้ตัดออกนะครับผมน่าจะผ่านๆไปนะฮะถือว่าไม่ได้ฟังนะครับมุกเมื่อกี้ผมเฮ้ยทำไมเชฟไม่เอาลูกเต๋ากับอะไรมาให้ด้วยวะ
ใจโล
อ๋อไม่ใช่ไฮโลนึกว่าร้านนี้มีผ่อนคลายให้เล่นไฮโล ไม่มีนะฮะ
อันนี้พิเศษให้นะ แต่ไก่เน่า
ไก่หน้าแล้ว
เน่าขายไม่ได้
ไก่หน้าแล้ว
กินไม่กินเลย
โอเคเชฟขอบคุณครับขอบคุณครับโหเชฟนั่น
กินไม่หมดไม่ได้นะครับ
ครับตามจะกินให้หมด
กินหมดก่อนแล้วก็กลับบ้านได้นะ
ครับผม ได้เลยครับ
เราต้องอ่านสรรพคุณนะครับผม ก๊อฟอ่านสรรพคุณดิ
ลำไยเก๊กฮวย หล่อห้างกล้วยหางเจ้า นี่เป็นไงมุกกลอนมุกกลอน
ดูดิแล้วขวดอย่างใหญ่เลยฮะดูเทียบดิ
นี่กูแบบว่าจับยังกูโคตรคุ้นมือเลยนะ อันนี้ก็ตัดออก
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเอามาลองเอามาลอง
ตอนเนี้ยเก๊กท่ากันหมดคนนี้เรามึงหมา
มาครับผมนี่นะครับสู่ความสำเร็จนะครับ
ตัดเหล้า
สู่100 subscribe
โอ้เลี้ยงที่ขนาดนี้
100 sub
200เอาให้รอดก่อน
100 sub
แต่ถึงแน่นอน
เฮ้ย200กว่าแล้ว
โอเคขออนุญาตนะครับ
แล้วเป็นคนไม่เคยกินเหล้ากินเบียร์ด้วยนะ มีอย่างนึงลองไหม
อะไร อันนี้ลองตอนจบไหมหรือจะลองเลย
ลองเลย
อ้าวลองเลยแกะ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 พี่อยากลองไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แก้วเดียวก็ถือว่าดีแล้วนะ
ลองนี่ลองนี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ดู18บวกนะครับ
เฮ้ยใจมึงแค่นี้เนี่ย
และสมบูรณ์แกเท่า
ดมกินดมกินดมกิน มาแล้ว เฮ้ย น่ากินนะครับอันนี้
น่าโดนนะ
บอกเชฟมีข้าวเหนียววะ
ไม่น่าพามา
ฟ้านี่นะกินกับข้าวเหนียวแจ่มเลย
ไม่ใช่แล้วนุ้นอ่ะ
อันไหนอันนี้อันนี้ลืมอันนี้
กลับมาต่อนะกลับมาต่อนะครับผม
กลิ่นเป็นไงบ้าง
กลิ่นแบบว่าเหมือนมีกลิ่นแบบว่าผลไม้ขึ้นมา
ผลไม้อะไร
เดี๋ยวลองชิมเลยนะครับผม มึงนี่ให้กูลองจนกูนี่ร้อนท้องหมดแล้วนะสัตว์
กินปูนมาดิ
ไม่น่าเล่น อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้แบบอันนั้นนะถ้าเกิดว่าใครชอบแรงๆก็โน้นมันจะขึ้นจมูกแต่อันเนี้ยขึ้นบันได
ขึ้นจมูกขึ้นบันได
ไวจะรู้เหมือนกันว่าการกินอาหารญี่ปุ่นนี่ต้องมีเหมือนความกึ่ม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
4 ปีที่แล้วที่ผมอยู่ญี่ปุ่นก็อย่างนั้นแหละ
ใช่
มึงไปตอนไหนโต
โอ้ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ลองก่อนดีกว่านี่มีไข่มีไข่
ช่องกูตะกล้องซัดก่อนเลย สองคนนั่งดู ช่องผมดีมึง จะเล่นแน่
ลองชิมแต่ไม่จิ้มก่อนลองชิมวัตถุดิบรสชาติเขาก่อน
ไม่มีใครยังเลย
พูดถึงญี่ปุ่นนี่แม่คุณครับว่าก็เคยไปญี่ปุ่นนะฮะ ไปขาย ขายปลาแซลมอน แล้วกลับมาแล้วพออยู่ที่นั่นได้ฝีมือจากเรื่องทางนี้ก็เลยเปิดร้านส้มตำ
มาเกี่ยวที่อะไรกับญี่ปุ่นเนี่ย
มาแล้วเนี่ยทงคัตสึมาแล้วเนี่ยเนี่ยชื่อฮารุ
สวัสดีครับวันนี้มาแล้วครับ
นะคะ
โอ้ย ดูดิฮารุ
ทาราอาเวนิว
ทาราเวนิวของ3นะครับครับผม
ใส่ที่อยู่ให้ครับ
เดี๋ยวใส่ที่อยู่ไว้ตรงนี้นะครับ
ไม่มีอะไรนี่
เดี๋ยวเขาใส่มาให้เดี๋ยวเขาใส่ขึ้นมาตรงนี้ให้ใช่ใช่
ผมก็ดูว่าไม่มีอะไรเลยนะ โอเคนะ
โอเคครับผมเชฟขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ชิมโชว์เชฟนะฮะไม่อร่อยก็ ไล่ออกจากร้านนะ
ครับนี่นะครับผมนี่
เหนียวมากนะ
เหนียวเหรอ
เหนียวมากเลย ฟังไม่ดี
เชฟจริงไหม
เชฟเป็นคนตลกนะครับผมแต่จริงๆอร่อยมากนะฮะ
นี่นะครับชิ้นหนึ่งชิ้นชิ้นแรกนะครับนี่ก็เป็นเนื้อแท้
ใช่ครับซอสใช่ครับซอสพิเศษนะครับ
เนื้อยามาซากิ มิยาซากิมิยาซากินะครับ
เป็นไง
ร้อนเลยเนี่ย
โคตรเก่าเลย
อร่อยโอ้อร่อยมากครับไม่อวยอันนี้อร่อยเป็นคนกินเนื้ออยู่แล้ว
นุ่มไหม
ที่กัดเข้าไปคำแรกสัมผัสได้เลยนะคือเราจะได้สัมผัสตัวกรอบๆของแป้งนะครับแล้วตามไปด้วยกลิ่นเนื้อที่มันโคตรนุ่ม ไม่รู้จะพูดอะไรผมหรอก
ชิโชชิโช
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่ครับเขายืนเก่งอยู่นะครับว่าทำยังไงนะ เดี๋ยวลองนะครับ
โอ้โหก็รออยู่นะ รออยู่เลยนะพร้อมนี่กับมึงอีกดูตะเกียบคนนี้
ลองรอก็ใกล้หมดแล้วแหละ
รออยู่เลยแบบ
เดี๋ยวตักให้
หน้าลง
ตักให้
เมื่อก่อนกินทุกวัน
ดูนั่งตาปิ๊บปิ๊บตาปิ๊บปิ๊บ
ปิ๊บ
อร่อยปะอร่อยนะพี่เป็นคนกินเนื้อป่ะปกติ กินเนื้อใช่ไหมแต่เนี่ยคนไม่กินไม่ค่อยกินเนื้อ
ใช่ไม่ค่อยกินเนื้อตอนแรกเลิกไม่เคยกินเลยเลิกมานานมากหลายปีอ่ะ 4-5 ปีมาเจอร้านเนี้ยกลับมากินเลยนะจริง
ๆไม่ได้อวยนะครับ
ไม่ได้อวยไม่ได้อวย
ไม่ได้อวยนะครับ
สาบานให้พ่อให้ความตายเลยก็ได้ครับ
ตายแล้วครับ
ไม่ได้อวย
ไม่ได้อวยเนี่ย
อาร์ตลองกินดูนะครับ นี่ เท่านี้พออาร์ต ปกติไม่กินเนื้อเป็นไง
โคตรนุ่ม ต้องแบบว่าถ้าได้กินอันนี้นะคือแบบว่าลืมเนื้อตลาดนัดไปเลย
ใช่ใช่ใช่คือความรู้สึกมันเป็นเนื้อที่เวลากัดเข้าไปอ่ะมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่พอเคี้ยวเข้าไปอ่ะยิ่งเคี้ยวมันเหมือนยิ่งอร่อย
ใช่
น้ำออก
ใช่น้ำมันที่อยู่เหมือนน้ำที่ขังอยู่ข้างในครับมันค่อย
ๆน้ำขังอ่ะมันเรียกน้ำขังเลย
จุซี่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  เวลาจุซี่อยู่ข้างในมันจะค่อยๆละลายออกมา
มันนุ่มเลย
ใช่ครับดูอย่างเงี้ยมันเหมือนแห้งนะมันเหมือนเนื้อแห้งนะแต่ข้างในไม่แห้งเลยนะ
คุยกันนานชิบหาย กูยังไม่ได้แดกสักคำ
พี่กุยครับลองครับ
คำไหมพี่
ไม่อุดเชื่อไหมว่าหลายๆคนต้องอิจฉา
ใช่
นี่เรื่องจริง
กูยังไม่ได้แดกสักคำ
นี่ขนาดคนข้างๆยังอิจฉาแล้วอะ ต้องมานะฮะลองมาดูนะครับผมมาเส้น
ของ
รังสิตนครนายกคลองสาม
ใช่ครับ
อยู่หน้าคลองสามเลย
ไม่อยากใช้คำพูดมาอธิบายอยากให้มาลองชิมเองดีกว่าจริงๆ
ใช่ครับนี่ครับ
พูดกันเก่งชิบหาย
นี่ครับ นี่นะครับผม
โอ้โห
กัดขาดนะอร่อยไหม
อร่อย
น่ากินนะ
อร่อย อร่อยมาก
เดี๋ยวไปดูกันตอนจบเลยนะ
อร่อยอ่ะ
ไม่ใช่นะ
โอ้โห ติดมันเพียบเลย
ติดแบบมึงจะได้กินคลีนไง
กรอบเป็นไงบอกแล้วไหนอธิบายความรู้สึกของเนื้อ
ไม่เหมือนเป็นเนื้อที่ไม่เหมือนเนื้อนะ
เอาแข่งลองกินเนื้อเพียวๆก่อนแล้วค่อยจิ้มน้ำจิ้ม
มาแล้วเว้ย
ไหว
ใช่ครับ
ขอเคี้ยวผักให้หมดก่อน ดีใจชิบหาย
เดี๋ยวเฮ้ยมึงต้องไหว้ก่อนดิต้องไหว้ก่อน
โอ้โหมึงแดกมุกมากมึง
ไหว้เลยไหว้ก่อนไหว้ก่อน เป็นไง
พูดได้คำเดียวว่า
สุดเลยโคตรเนื้อเป็นเนื้อที่โคตรเนื้อ
เนื้อที่โคตรเนื้อคือเนื้ออะไร
เนื้อแบบกินเนื้อเลย
อยากให้มาลองจริงอ่ะมันเขียวเหนียว
ได้ เนื้อที่เขียวเหนียว คุกตาราง
ไม่ใช่เขียวเหนียวเลย ไม่ใช่นะนี่เล่นมุก
ผ่านไปยังไม่ถึง5 นาทีนะครับโอเคนะนั้นเดี๋ยวเราขอกินกันก่อนแล้วกัน
ใช่ครับผม
เนาะพี่เอเนาะ อันนี้ก็กินไม่คุยไม่สนจะไม่คุยกับใครเลย
อร่อย
อร่อยงั้นเดี๋ยวเราขอกินก่อนแล้วกัน
โอเคครับผม
แข่งเอาแข่งลอง
เออกินง่ายขึ้นว่ะ
ง่ายขึ้นเหรอ
กินง่ายขึ้น
เบา เบาไปเลย
อันนี้กลัวนะคะ แล้วก็ แล้วก็นี้ แล้วก็กิน
แข่งลองอ่ะลอง
น้ำอะไรเยอะ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ ดิง แล้วก็นี่
แตะลิ้นแล้วก็กระโดด
นี่ไง
ไม่ใช่มึงอะแตะเยอะไปเปล่าเมื่อกี้
ไม่แตะนิดเดียว
เขาให้แตะนิดเดียวมึงแตะโคตรเยอะเลย กูหิวอะ
เต็มนิ้วครึ่งนิ้วเนี่ย
ไตขึ้น
อ่ะลอง
เยอะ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 
เยอะๆครับ
แตะลิ้นก็แตะน้ำลายก่อนทีนึง
แล้วก็
แล้วก็เป๊ะนิดนึงนิดนึง
นิดเดียว
มันตัดกันมันจะตัดให้แบบว่าฮะ
ไม่เค็มหรอ
ก็จะเค็ม เค็มลิ้น เค็มอยู่แล้วอันนั้น
เกลือเนี่ยไอ้เหี้ย มึงไม่เค็มได้ไง
ไม่ใช่เชฟแกล้งกูปะวะ
ไม่วางขึ้นไหม
มันมัน
วาง อีกกันหนึ่งอีกกันหนึ่งอีกกันหนึ่ง สองรอบ แล้วก็อันเนี้ยอีกกันหนึ่งไม่เหมือน
ไม่เหมือนอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งไม่เหมือน
รีเมอร์ปะ
แล้วก็
ระแวงเชฟ
แล้วก็ใส่แล้วก็ อม
อมก่อน
โอเคโอเคโอเคกิน
กินยากนะฮะเนี่ย เขาจะกลัวปาก กลิ่นเกลือมันตีแบบ
ฟันสะอาด
เหมือนน้ำปลาเลยนี้ ยาสาเกกลายเป็นน้ำปลาได้
ใจเชื่อใจง่ายมาก
เชฟเขาด่ามึง
ก็โดนเชฟหลอกนะครับผมจริงๆไม่ต้องขนาดนั้น เห็นเป็นคนญี่ปุ่นไงแล้วก็คนญี่ปุ่นเขากินอย่างนี้แหละ
เกลือเนี่ย อะไรกิน
นี่มาแล้ว
ไม่ครับ
ตอนนี้น้ำตาลกูว่า
ไม่ต้องคุยใครนะเดี๋ยว
ไม่ต้องบอกใครนะ
ใช่วาซาบิใส่นี่เลยไหมคะ
เอาแล้ว
วาซาบิใส่เดี๋ยวไม่อันนี้นะไม่ต้องคุยใครนะ
ไม่ต้องบอกใครนะว่าเชฟแกล้ง
ไม่วาซาบิใส่นิดนึง
นิดเดียวครับ
ไม่ผมเอาอีก
อันนี้ไม่เคยเห็น
เอาอีกนะครับ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ไม่เคยเห็นนะ
ใส่นะครับ ใส่นะครับ แล้วก็นี้ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วก็โชยุ
โชยุนิดนึง
โชยุนิดนึง เนี่ยวาซาบิไม่เป็นนะไม่เป็นนะมีไฟจักมีไหมไฟจัก
ไฟแช็ก
มีไหม โอเคแล้ว
เดี๋ยว
โอเค แล้วก็
ฮะ
ใช่แล้วก็แซลมอนกินนี่แซลมอนนี่
ไม่ใช้แล้วจริงๆเหรอไปเช็คอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แซลมอนใช่ไหมครับ แล้วก็กินเป็ดเลย วาซาบิไม่เป็นไร
ได้เลย
ใช่เอา
ไปเลยครับ
ไปเลยไม่เป็ดไม่เป็ด
ไม่เผ็ดเอาไปเลย
ไม่เผ็ดที่ไหนอ่ะมันกินไปแล้ว
ไม่คนญี่ปุ่นกินนี้
คนญี่ปุ่นกินแบบนี้
ใช่ใช่แล้วก็วาซาบิไม่เป็ด เป็ดไหมไม่เป็ดใช่ไหม
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
หน้าตาอร่อยใช่ไหม
หน้าตาอร่อย ซึ้งซึ้งน้ำตาไหลอ่ะ
ขอน้ำเปล่า
เค็มเผ็ด
โอ้
ผมซึ้งน้ำตาไหลเลย
เขียวใช่เขียว
นี่ขอบคุณครับ
อีกเลย
เอาอีกแล้ว มีอะไรไหมเนี่ย
ระแวงแล้ว
ใช่เขียวจริง
ตอนนี้ เชฟแกล้งจนหลอนหมดแล้วเนี่ย
ๆไม่เปลี่ยนใช่ไหมจ๊ะพี่
เห็นครับ
น่าจะไฟจักไม่ได้
อ๋อไม่ร้อนร้อนไม่พอไม่บอกแล้วผมจะได้เอาเตาที่บ้านให้
ไอ้ฉันกินได้แล้วไม่มีอะไรแล้วกินได้แล้ว
ตาคุณเหลือกไปหมดเลย
พักกินกันต่อครับผม
หนังอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมเจ็บแขนเจ็บขาอะไรเนี้ยเราก็ เป็ดได้
ปวดแขน
เฮ้ยยาปวดแขนไหมครับ
นี่วะห้องน้ำเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
ไวที่บ่ายเลยนะ
เอาปวดแขนครับปวดแขน
เออโอเคใช่ไหมครับนี่ก่อนนี่ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เรียกกระป้างนี่นะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จโอเค
เฮ้ยยังโอมาว่ะ
อะไรอ่ะ
แรปไง
โชว์แขนหน่อยโชว์แขนหน่อย
เย้ ตกใจเนี่ย เท่ตรงไหน
ทำไมแก้ไว้แก้
เป็นไข้ไหม เป็นไข้ก็ใช้ได้ไหม
ไม่เป็นแล้ว เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่แขนดีทั้งตัวเลย โอ้โหดีจริงๆเอาออกแล้วนะครับเนี่ย
ได้ค่ะหายแล้ว
หายแล้ว แล้วพี่อาร์ตก็จะกินต่อด้วย
ล้างมือมันเหม็นจริงๆ
เฮ้ยแล้วมันกลิ่นมันต้องมันเหม็น
ใช้ต่อได้เนี่ยหน้าตา
ใช่
กูแพ้แซลมอน
ไม่แพ้เหี้ยเนี่ยครึ่งโลง มา
กูแพ้แซลมอน
เอาสักหน่อย
รู้แล้วหายใจไม่ออกใช่ไหมครับ
จะไม่ออกใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวผมล้างแล้วครับ
ถ้ากูรู้อย่างนี้นะ กูปวดแขนดีกว่า
ได้เลยค่ะเนี่ยได้
หายใจออกแล้วไหม
อ่ะแดบให้กูด้วย
ได้ลองดูเงยหน้าเลยเงยหน้า
อ๋อโอเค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 
มาข้างหน้าไปเลย ได้
ไอ้แจ็ค
มากินข้าวได้มาร์กหน้าด้วยนะ มาร์กหน้าด้วยแซลมอน กูเห็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
หายยังคะ โอเคครับ
โอเคครับ
ร้านหน้า
ต้องล้างหน้าด้วยต้องล้างแหละ
ทำอะไรมาหรอ หน้าตาดีขึ้นเลยว่ะ
เอาเฮ้ยกูเมื่อย
กูต้องเล่นบทไม่รู้ครับ
ได้แค่ได้ทีแค่ไปสองที
ได้ ได้ ได้เลย
ไม่ได้มีอะไร ข่าว กระดูกข้างคาว
เนี่ยเขาเรียกกลิ่นไทยญี่ปุ่น
คุณครับ ผมไม่ต้องเชื่อครับ
ครับผมวันนี้นะครับก็มาบุกลุยกันร้านเชฟนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ